สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์การจนะแก้ว วันนี้ผมจะมาอธิบายคำสั่ง JAL หรือที่เรียกว่า Jump and Link นะครับ ในคำสั่งตัวนี้นะครับ จะเป็นการทำงานแบบกระโดดไปกระโดดมาเพื่อเซตค่าบางอย่างนะครับจะมาดูตัวแรก ตัวนี้เป็น RD นะครับ ซึ่ง RD เนี่ยจะทำการเก็บค่าของPC บวก4นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะกระโดดไปที่ PC บวก100นะครับ ลองดู ก็จะรับคำสั่งมาแล้วนะครับ ดึง PC มาจะเป็น 64 เป็น 88 นะครับ นะครับจากนั้นก็จะ animation นะครับอันนี้มาที่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ที่ตำแหน่ง 88ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ จะเป็นการทำงานแบบวนลูปแล้วนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งที่ 88 ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีคำสั่งอะไรอยู่เลยนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ก็คือเอาค่า PC บวก4ของอันนี้นะครับ ของช่องนี้ก็คือ 28 นะครับ เอาไปใส่ไว้ในช่อง 12 นะครับ ก็คือช่องนี้ จากนั้นเราจะoffset มันบวก100นะครับ บวกไป100ตำแหน่งนะครับ ก็คือลองชี้ดูนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 88 นะครับ เราก็เลื่อนลงมา ก็คือตรงนี้มันก็จะมารันตรงนี้ต่อครับผมลองเพิ่มเป็นลองก๊อปคำสั่งนี้มานะครับลองรันดูนี่นะครับมันก็จะข้ามคำสั่งไปอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าคำสั่งแอดนี้ได้ถูกทำเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้มันก็ไม่ได้มีคำสั่งอะไรนะครับ ก็จะดำเนินวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอจบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ